สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Penpisut Story นะคะ วันนี้ไซก็มีวิธีการเขียนบูโจแบบมินิมอลมาฝากกันบูโจคืออะไรบูโจก็คือ bulletjournal การเขียนบูโจคือการเขียนบันทึกแบบสั้นกระชับ บวกกับ list สิ่งที่ต้องทำในสมุดลายจุด แล้วไซไปเขียนบูโจเพราะอะไรนะคะไซเขียนบูโจเพราะความจำเป็นค่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยไซจะใช้ปฏิทินสมุดแบบนี้นะคะของมูจิ ซึ่งลักษณะมันจะคล้ายๆบูโจนะคะ แต่เราไม่ต้องเขียนคือเป็นเรื่องที่ดีมากเลยค่ะ สำหรับการเขียนบูโจนะคะไซก็คิดว่ามีประโยชน์มากเลยนะคะ เพราะว่าจะช่วยเราเนี่ยจัดระบบความคิดที่กระจายไปทั่วนะคะสองเลยก็คือเราจะได้เขียนเป้าหมายนะคะ ที่บางทีเราเนี่ยนั่งคิดดูแล้วแบบโอ้ยฉันอยากทำนั่นฉันอยากทำนี่ ถ้าเราได้นั่งเขียนนะคะ เราจะได้รู้ว่าเป้าหมายเนี่ยเป็นไปได้หรือเปล่าไปไม่ได้เราก็คิดค่าออกนะคะ ในการวางแผนเขียนบูโจเนี่ยเราจะได้มานั่งคิดนะคะ ทบทวนตัวเองนะคะ และจะได้พูดคุยกับตัวเองมากขึ้นนะคะ และการเขียนบูโจของทรายเนี่ยจะเป็นอะไรที่มินิมอลง่ายมากนะคะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะ แล้วก็เหมาะนะคะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาหรือว่าไม่ค่อยถนัดงานศิลปะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าบูโจของทรายเป็นยังไงค่ะ อุปกรณ์การเขียนบูโจของทรายก็จะมีนะคะ 1. สมุดบันทึกนะคะที่มีลายจุดแบบนี้นะคะ 2. นะคะปากกาหมึกซึมสีดำนะคะ แบบนี้ใช้ Pentel นะคะ Point Liner นะคะ 3. สำคัญมากเลยนะคะไม้บรรทัด 4 นะคะปากกาเมจิกสำหรับใครที่อยากเติมแต่งสีสันให้กับบูโจนิดนึงนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่จำเป็นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นปากกาลบความผิดนะคะ ก็คือเราเขียนเนี่ยไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนถ้ามันจะเปื้อนบ้างเนาะเราก็แก้ได้นะคะ โดยใช้ปากกาลบคำผิดเนาะไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะเขียนผิดสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเทปหรือว่า post it แบบนี้นะคะ เอาไว้ติดกำกับหน้าที่เราต้องการจะกลับไปดูนะคะ เดี๋ยวทรายจะแสดงให้ดูว่าเป็นยังไงค่ะ อุปกรณ์ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ไซเขียนบูโจยังไงนะคะแรกไซเรียกว่า set up นะคะ หน้าแรกไซก็จะเขียนปีนะคะ บางคนอาจจะเพิ่มงานศิลป์เข้าไปนะคะ หรือว่าอาจจะเพิ่มชื่อที่อยู่นะคะ ถ้าบูโจหายเขาจะได้คืนถูกที่นะคะ หน้าถัดไปก็จะเป็นขนาดของสมุดนะคะ แล้วก็ช่องต่างๆไซจะเขียนไว้นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องลืมนะคะ หรือว่าถ้าลืมเนี่ยเราก็จะกลับมาดูได้นะคะ โดยทรายจะนับนะคะช่องแนวนอนนะคะ ว่ามีกี่ช่องนะคะ แนวตั้งมีกี่ช่องนะคะ แล้วกระดาษ2แผ่นมีกี่ช่อง จากนั้นเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราจะแบ่งเป็นแนวตั้งนะคะ3คอลัมน์ แต่ละคอลัมน์มีกี่ช่องนะคะทรายก็จะได้ไม่ต้องกลับมานับหรือออกแบบใหม่นะคะ หรือถ้าเป็นแนวนอนนะคะ แบ่งเป็น3แถวเนี่ย แต่ละแถวก็จะมี 12 ช่องนะคะ หรือว่าถ้าจะแบ่งเป็นครึ่งหน้านะคะ แต่ละส่วนก็จะมี 19 ช่องนะคะ เข้าใจนะคะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์หรือในภาษาอังกฤษก็คือ key นะคะ สัญลักษณ์พวกนี้นะคะทรายก็ได้เรียนรู้มาจากคนอื่นนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะปรับเข้ากับ สไตล์ของตัวเองก็สามารถทำได้นะคะสำหรับงานนะคะไซก็จะใช้เป็น bullet นะคะสีดำนะคะ งานที่เสร็จแล้วเนี่ยไซก็จะใช้เป็นกากบาทนะคะ งานที่ไซยังทำไม่เสร็จค้างไว้นะคะ และคิดว่าจะทำวันถัดไปหรือว่าอีก 2-3 วันถัดไปนะคะ ไซก็จะใช้เป็นเครื่องหมายสามเหลี่ยมก้างปลานะคะ งานที่สำคัญไซใช้เป็นดอกจัน ข้อความไซใช้เป็น dash นะคะ เหตุการณ์สำคัญอีเวนต์นะคะ วันเกิดวันครบรอบต่างๆนะคะไซใช้เป็นวงกลมนะคะ ไม่ทึบเนาะ แล้วก็งานที่ถูกยกเลิกไซก็จะใช้เป็นขีดฆ่านะคะ และเครื่องหมายถูกนะคะไซใช้เช็คนะคะ ในช่องที่ไซใช้เป็นเช็ค Habit Tracker นะคะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นเป้าหมายประจำปีนะคะ ที่ไซจะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนนะคะ ส่วนแรกเลยก็คือ 1 growth ไซก็จะมีการอ่านหนังสือนะคะ เพื่อที่จะได้พัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นนะคะ ด้านความสัมพันธ์นะคะไซก็จะวางแผนนะคะ ไปเจอครอบครัวที่เมืองไทยปีละครั้งนะคะ หรือว่าวางแผนที่จะออกไปเดินกับเพื่อนนะคะ สัปดาห์ละครั้งค่ะนะคะไซก็ทำเป็นการเงินนะคะ ว่าไซจะมีแนวทางการออมยังไงนะคะ และสุดท้ายก็คือ งานนะคะ หรือว่าธุรกิจต่างๆนะคะ ที่ไซก็มีแผนที่จะทำในปีนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทักษะนะคะ ในการแปลให้ดีขึ้นนะคะ สุดท้ายนะคะก็คือหา subscribers นะคะ ให้ครบ 1,000 subscriber ค่ะในปีนี้ ครบส่วน setup นะคะ ถัดไปก็จะเป็น yearly overview นะคะไซก็จะเขียนปฏิทินนะคะสำหรับ 1 ปีทำให้เราได้เห็นนะคะคร่าวๆว่าในปีนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ เราจะต้องไปที่ไหนบ้าง เรามีประชุมอะไรบ้าง แล้วก็วันเกิดใครอะไรยังไงบ้างนะคะ ส่วนนี้นะคะเราก็จะต้องใช้เวลาเขียนนานหน่อยนะคะไซแนะนำว่าถ้าใครเขียนก็ดู Netflix ไปด้วยก็จะช่วยทุ่นแรงนะคะทำให้เราไม่ต้องคิดถึงเรื่องเขียนเยอะนะคะ ต่อไปเป็น monthly overview นะคะ ก็คือเราจะดูทั้งเดือนนะคะว่าเดือนนี้เราทำอะไรบ้างคะไซก็จะเขียนรายละเอียดของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ หรือว่าสิ่งที่เราต้องทำคนที่เราต้องไปเจอต่างๆนะคะ และไซก็จะแบ่งช่องอีเวนต์ไว้ข้างๆนะคะ ให้เราเขียนรายละเอียดเพิ่มเติมจากในช่องสี่เหลี่ยมที่ไม่พอนะคะ จากนั้นนะคะไซก็จะมีที่เขียนเกี่ยวกับพัฒนาการของน้องฟรีด้านะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยไซจะเขียนไว้ทั่วเลยนะคะ ในแอปบ้างในสมุดบ้าง
แต่ตอนนี้นะคะไซก็ออกแบบนะคะ เขียนพัฒนาการของน้องฟรีด้าในบูโจค่ะไปนะคะ ก็จะเป็นเป้าหมายรายเดือนนะคะ เพราะว่าการทำเป้าหมายเล็กๆรายเดือนเนี่ยจะทำให้เป้าหมายใหญ่เราสำเร็จรายปีได้นะคะ แล้วในหน้าเดียวกันนะคะไซก็จะเขียน habit tracker ลงไป เพื่อเป็นตัวเช็คว่านะคะ เราได้ทำสิ่งที่เราอยากทำหรือยังนะคะ อย่างเช่นไซเนี่ยอยากจะเปลี่ยนนิสัยให้อ่านหนังสือมากขึ้นนะคะไซก็กำหนดว่าแต่ละเดือนเนี่ยไซจะอ่านหนังสือสัปดาห์ละ 5 วันนะคะไซก็จะเช็คนะคะ ถ้าไซอ่านแล้วนะคะ แต่ละคนก็สามารถจะดีไซน์ habit tracker ได้ตามใจเลยนะคะ อย่างเช่นการออกไปวิ่งนะคะ สัปดาห์ละ 3 ครั้ง การออกไปเดินกับเพื่อน สัปดาห์ละ 2 ครั้ง การทำอาหารทานเองที่มีประโยชน์นะคะ สัปดาห์ละ 3 ครั้งนะคะ ส่วนถัดไปเป็น weekly overview นะคะ หรือว่าปฏิทินรายสัปดาห์แบบละเอียดค่ะ ทรายจะแบ่งแต่ละหน้าเป็น 3 คอลัมน์นะคะ แล้วก็เขียนวันต่างๆของสัปดาห์ลงไป ส่วนช่องสุดท้ายนะคะของหน้าที่2เนี่ยทรายจะแบ่งวันเสาร์อาทิตย์ไว้ด้วยกันนะคะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยทรายไม่ค่อยมีอะไรต้องทำเยอะนะคะ และจากนั้นเนี่ยทรายจะกลับไปดูปฏิทินรายเดือนนะคะ ว่ามีอะไรสำคัญที่ทรายจะต้องเขียนลงในปฏิทินรายสัปดาห์บ้างนะคะ วิธีการเขียนซ้ำเนี่ยจากรายปีรายสัปดาห์แล้วก็รายเดือนเนี่ยจะทำให้ทรายจำในสิ่งที่ต้องทำได้อย่างดีนะคะ และแต่ละวันนะคะทรายก็จะเขียนเลข 1-3 นะคะ เพื่อกำหนดสิ่งที่ต้องทำเป็นลำดับแรกๆและสิ่งที่ต้องทำถัดลงมานะคะทรายก็จะเขียนเป็นจุดๆๆนอกจากนี้นะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องเขียนเฉพาะงานที่ต้องทำหรือสิ่งที่ต้องทำนะคะ เราอาจจะเขียนเป็นเหมือนกับบันทึกสั้นๆของแต่ละวันก็ได้นะคะ ว่าวันนี้เราทำอะไรมา มีโมเมนต์สำคัญอะไรที่เราอยากบันทึกลงไปก็ทำได้เลยนะคะ และบางครั้งเนี่ยทรายอยากจะกำหนดนะคะ ว่าเวลานี้ของแต่ละวันเนี่ยทรายต้องทำอะไรบ้างทรายก็จะแบ่งครึ่งของวันนะคะ โดยครึ่งที่2เนี่ยทรายจะเขียนไว้เลยว่าเวลา 7 โมงเช้าทำอะไรบ้าง 8 โมงเช้าทำอะไรบ้าง การเขียนปฏิทินรายสัปดาห์ไว้ในหน้าเดียวเนี่ยจะทำให้เราเห็นเลยนะคะ ว่าสัปดาห์นี้ฉันต้องทำอะไรบ้าง นอกจากนี้คืนก่อนหน้าทรายจะ plan เลยนะคะ ว่าวันพรุ่งนี้ทรายมีอะไรต้องทำบ้างทรายก็เขียนลงไปเลย เพื่อที่เราจะได้วางแผนสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ได้ทบทวนแล้วก็คุยกับตัวเองในแต่ละวันนะคะ อย่าลืมว่าถ้าใครทำงานอะไรสำเร็จก็กากบาทนะคะ งานไหนที่ยังไม่ได้ทำสามารถทำได้วันถัดไปก็เขียนเครื่องหมายก้างปลากำกับนะคะ part สุดท้ายนะคะก็จะเป็น part ที่เราสามารถจะออกแบบได้ เราได้เขียนสิ่งที่อยากเขียนนะคะ ลงในสมุดเล่มเดียว แล้วแบ่งเป็นสัดส่วนนะคะสำหรับทรายเนี่ยทรายจะเขียน gratitude นะคะ หรือว่าเขียนขอบคุณสิ่งต่างๆ ที่ผ่านมาในเดือนนี้นะคะ บางทีวันไหนรู้สึกแย่เรากลับมาอ่านเนี่ยเราจะได้รู้สึกดีกับชีวิตของเรานะคะ แล้วหน้าถัดไปนะคะทรายก็จะเขียน brain dump นะคะ หรือว่าเป็นหน้าสำหรับไอเดียที่ผุดขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดว่าทรายมีความคิดอะไรนะคะทรายก็จะเขียนลงในแผ่นนี้ วิธีนี้นะคะก็จะทำให้เราเนี่ยได้เขียนความคิดลงไปนะคะ แล้วก็ไม่ลืมนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเราคิดอะไรเราก็จะไม่ได้เขียนลง บางทีอาจจะเป็นความคิดที่ดีมากก็ได้นะคะ ทุกคน วิธีนี้ก็ทำให้เราเนี่ยได้เก็บข้อมูลความคิดไว้ในหน้าเดียวนะคะ ซึ่งดีมากๆเลยค่ะ part นี้นะคะ ทุกคนก็สามารถจะเขียนระหว่างรายสัปดาห์หรือว่าหลังรายเดือนก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่จะออกแบบเลยนะคะ ใครสนใจหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเขียนบูโจนะคะไซก็แนะนำให้อ่านหนังสือของ Ryder Carroll นะคะ อาจจะฟังพอดแคสต์นะคะของ The Standard ก็ได้เขียนว่าการเขียนบูโจนะคะ ถ้าใครชอบเขียนบูโจแบบน่ารักน่ารักนะคะไซก็แนะนำช่อง YouTube นะคะของ Peanut Butter ค่ะ
สุดท้ายนะคะไซก็หวังว่าวิธีการเขียนบูโจแบบมินิมอลของไซเนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้การเขียน bullet journal ของทุกคนเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ วันนี้ไซขอลาไปก่อน ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ไซก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ